วันนี้ฉันก็เอาขนมปังกรอบรสนมฮอกไกโดมาอวดทุกคนทำมาสองแบบเลยนะกระปุกแล้วก็แบบถุง
ฉัน แบบ
มีหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันเห็นเธอขายของตลอดเลย ขายหลายอย่างมาก
ใช่ทุกคน
ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กวัยรุ่นนั้นจนตอนเนี้ยฉันก็ชอบขายของเหมือนเดิม เธอรู้ไหมว่าสมัยที่ก่อนนะ ขายของออนไลน์ไม่ได้ขายง่ายนะ ช่องทางสั่งซื้อหรือว่าการขายออนไลน์เมื่อก่อนนะไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้เลย ยุคนี้นะฉันบอกเลยว่าขายออนไลน์คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะทุกคน
มัน
ไม่ว่าใครก็ทำได้เธอต้องอดทน แล้วก็มีวินัยมากๆ แต่ฉันเองนั้นก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จตรงนี้นะ แต่มันก็ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอย่างมันก็จะต้องแลกทั้งหมด
ทุกอย่าง
แต่เราก็ต้องสู้ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ตัวเรา
มัน
ทุกคนมีสิทธิ์เรียนรู้และพัฒนาชีวิตเกิดมาเว้ยมันต้องลองทำในสิ่งที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง
ทำ
พอเราโตขึ้นเราก็อยากมีความมั่นคงในชีวิต กว่าเราจะรู้ว่าเราชอบอะไร อยากทำอะไร มันก็ไม่ง่ายนะทุกคน แล้วก็ใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะจะส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสู้
อยาก
ไม่ว่าวันนี้จะเจอกับเรื่องอะไรก็ตามกำลังใจและทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญทุกเรื่องในชีวิตมันมีทางออกเสมอ
สู้ ทุก
หาตัวเองให้เจอทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ทำ
แข่งกับตัวเอง